สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการชีวิตเปี่ยมล้นกับผมสมเกียรติ ลิมปนาภิรักษ์ วันนี้เราจะมาศึกษาพระธรรมของพระเจ้าในพระธรรมวิวรณ์ บทที่ สิบหก ข้อ หนึ่งถึงเก้า ด้วยกันครับ
วิวรณ์บทที่สิบหก ข้อที่หนึ่งถึงเก้า
แล้วข้าพเจ้าก็ได้ยินเสียงดังออกมาจากพระวิหาร สั่งทูตสวรรค์ทั้งเจ็ดองค์นั้นว่า จงไปเถิด แล้วเอาชามแห่งความกริ้วของพระเจ้าทั้งเจ็ดใบ เทลงบนแผ่นดินโลก ทูตสวรรค์องค์แรกจึงออกไป และเทชามของตนลงบนแผ่นดินโลก แล้วคนทั้งหลายที่มีเครื่องหมายของสัตว์ร้าย และพวกที่บูชารูปของมัน ก็มีแผลร้ายที่เจ็บปวดเกิดขึ้นตามตัว ทูตสวรรค์องค์ที่สอง เทชามของตนลงในทะเล แล้วทะเลก็กลายเป็นเลือด เหมือนอย่างเลือดของคนตาย และบรรดาสิ่งที่มีชีวิต ซึ่งอยู่ในทะเลนั้นก็ตายหมดสิ้น ทูตสวรรค์องค์ที่สาม เทชามของตนลงไปยังแม่น้ำ และบ่อน้ำพุทั้งหลาย และน้ำเหล่านั้นก็กลายเป็นเลือด และข้าพเจ้าได้ยินทูตสวรรค์แห่งน่านน้ำต่างๆร้องว่า พระองค์ทรงยุติธรรม ผู้ที่ทรงเป็นอยู่ และทรงเคยเป็นอยู่ และทรงบริสุทธิ์ เพราะพระองค์ได้ทรงพิพากษาสิ่งเหล่านี้แล้ว เพราะพวกเขาทำให้เลือดของบรรดาธรรมิกชน และผู้เผยพระวจนะไหลออก และพระองค์จึงทรงให้เขาดื่มเลือด ซึ่งเป็นสิ่งที่สมควรแล้ว และข้าพเจ้าได้ยินแท่นบูชาร้องว่า ถูกแล้ว องค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุด การพิพากษาของพระองค์สัตย์จริงและยุติธรรม ทูตสวรรค์องค์ที่สี่ เทชามของตนลงไปที่ดวงอาทิตย์ และให้ดวงอาทิตย์แผดเผามนุษย์ด้วยไฟ ความร้อนแรงกล้าก็แผดเผามนุษย์ พวกเขาก็สาปแช่งพระนามพระเจ้า ผู้ทรงมีฤทธิ์เหนือภัยพิบัติเหล่านี้ และเขาไม่ยอมกลับใจ และไม่ยอมถวายพระเกียรติแด่พระองค์
เมื่อไม่นานมานี้ ยู เอ็น ได้แจ้งเตือนและมีข่าวออกมาบอกว่าโลกกำลังจะพ่ายแพ้ต่อเชื้ออีโบลา ที่ไปกว่านั้นอองค์การอนามัยโลกได้แจ้งเตือนว่ามีประมาณ หนึ่งหมื่น คนต่อสัปดาห์ที่กำลังจะได้รับเชื้ออีโบลา นอกจากเชื้ออีโบลาแล้วยังมีเชื้อโรคเอดส์ที่ กำลังแพร่กระจายออกไปและทำให้ คนตายเป็นอันดับสี่ของโลก ซึ่งแต่ละเดือนจะมีคนติดเชื้อเป็นผู้ป่วยรายใหม่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน คน เข้ามาใกล้ในประเทศไทยจังหวัดระยองเมื่อเร็วๆนี้ มีน้ำมันดิบได้รั่วออกมาทำให้ทำลายระบบนิเวศวิทยาสัตว์น้ำได้ตายไปมากมาย ขยับออกไปใกล้ๆกรุงเทพจังหวัดปราจีนบุรี สิ่งที่เราพบก็คือว่าเวลานี้ได้มีโอกาสตรวจพบสารพิษในปลาและในคนเป็นสารประหลอดซึ่งรั่วไหลออกจากโรงงานอุตสาหกรรม ยิ่งไปกว่านั้น เวลานี้เราได้ข่าวเตือนเรื่องอุณหภูมิที่สูงขึ้นทุกปีทุกปี ประมาณว่าถ้าน้ำแข็งขั้วโลกเหนือหรือน้ำแข็งในที่ต่างๆละลายหมดด้วยอุณหภูมิที่สูงนี้จะทำให้คนราวประมาณห้าร้อยล้านคนไร้ที่อยู่อาศัย ยิ่งไปกว่านั้นอุณหภูมิที่สูงขึ้นยังทำให้คนเองเกิดความตึงเครียดและเจ็บป่วยได้ มีงานวิจัยของเชอร์วูดและก็ฮิวเบอร์ได้บอกว่าร่างกายของมนุษย์สามารถทนอุณหภูมิได้ นานหกชั่วโมงคืออุณหภูมิสูงสุดที่สามสิบห้าองศาถ้าเกินนั้นเราจะได้พบกับภาวะของ ของ hyperthermia ซึ่งเป็นภาวะที่ร่างกายไม่สามารถระบายความร้อนจากภายในออกมาภายนอกได้ทำให้คนเองก็เจ็บป่วยไปยิ่งไปกว่านั้นวันนี้เราได้ข่าวคราวเกี่ยวกับแหล่งพลังงานที่จะนำมาผลิตกระแสไฟฟ้ามีประเทศมากมายที่เวลานี้ไม่สามารถที่จะผลิตไฟฟ้าได้ พี่น้องและผมเคยไหมครับที่บ้านไฟดับ แค่ครึ่งชั่วโมงเรารู้สึกยังไง เราเองรู้สึกบ่นว่าตำหนิมากมาย สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเพื่อที่จะบอกกับเราในพระคำของพระเจ้าในตอนในในวันนี้ที่เราเองได้ศึกษาได้บอกถึงภัยพิบัติที่มันเกิดขึ้นเป็นภัยพิบัติ จากพระพิโรธของพระเจ้า สิ่งที่พระเจ้าเองได้กำลังบอกกับเราในพระธรรมวิวรณ์บทที่สิบห้าข้อหนึ่งบอกว่า จะมีภัยพิบัติสุดท้ายและจะสิ้นสุดลงด้วยภัยพิบัติเหล่านี้ ภัยพิบัติสุดท้ายกำลังบอกอะไรกับเราในนัยยะสำคัญก็คือว่า ภัยพิบัติสุดท้ายนี้จะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเป็นภัยพิบัติที่เป็นมาจากการลงพระอาชญาที่ยุติธรรมของพระเจ้าอันที่สอง คำว่าภัยพิบัติสุดท้ายแสดงว่ามันมีภัยพิบัติอย่างอื่นที่ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ หลายคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะมีแผ่นดินไหวแล้วมี มีการกันดารอาหารแล้วแล้วทำไมพระเยซูไม่มาสิ่งนี้ทำให้หลายคนใช้เหตุผลนี้มาในการที่จะปฏิเสธหรือทำให้เรื่องการเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์นั้นเป็นเรื่องที่ไร้เหลวไหลไร้สาระ แต่ถ้าเราดูในพระธรรมวิวรณ์จริงๆไม่ว่าจะเป็นการแกะตาทั้งเจ็ดไม่ว่าจะเป็นการเป่าแตรทั้งเจ็ด และเวลานี้มาถึงชามทั้งเจ็ดแห่งพระพิโรธที่เทลงมา เมื่อเราสังเกตดูเหตุการณ์หรือภัยพิบัติทั้งหลายสิ่งเลวร้ายที่เกิดขึ้นที่ถูกใช้ทำลายคนมันมีเหตุการณ์ที่มันคล้ายๆกันตรงนี้กำลังเตือนกันเราว่ายังไง อย่าประมาท เพราะ การที่พระเจ้าเองทำอย่างนั้นเพื่อเตือนเราเหมือนคนเจ็บท้องคลอด การเจ็บท้องคลอดไม่ได้เจ็บแล้วก็คลอดเลยแต่จะมีการเจ็บเตือนครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามเพื่อจะเตือนว่า ใกล้แล้วนะในการที่จะคลอด ดังนั้นภัยพิบัติหรือ ทางธรรมชาติหรือภัยพิบัติทั้งหลายที่มันกำลังเกิดขึ้นในโลกเราใบนี้มันเกิดขึ้นเหมือนเดิมเหมือนระลอกขึ้นเพื่อจะเตือนทั้งพี่น้องและผมและคนทั่วไปให้หันกลับมาสังเกตเพื่อเตรียมตัวเตรียมใจในการเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์ ห้าชามแรกที่วันนี้เราได้อ่าน อ่านไปและศึกษาไปเป็นการลงโทษของพระเจ้าและ ข้อสำคัญอยู่ที่ข้อที่เก้า ข้อที่เก้าบอกว่ายังไงครับความร้อนแรงก็ได้แผดเผามนุษย์พวกเขาก็สาปแช่งพระนามของพระเจ้าผู้ทรงมีฤทธิ์เหนือภัยพิบัติเหล่านั้น และเขาไม่ยอมกลับใจและไม่ยอมถวายเกียรติแด่พระองค์ แม้คนเหล่านั้นจะต้องทนทุกข์ทรมานด้วยภัยพิบัติอย่างไรก็ตาม ยังไงยังไงก็ไม่ยอมกลับใจ เขาไม่ยอมกลับใจจนตัวตายยังไงยังไงก็ไม่ยอมหันกลับจากพฤติกรรมบาปยังไงยังไงก็ไม่ยอมที่จะเลิกทำในสิ่งที่พระเจ้าไม่ชอบ ยิ่งไปกว่านั้นคนเหล่านี้แถมยังหมิ่นประมาทพระนามของพระเจ้า ดูถูกไม่ให้คุณค่าต่อพระองค์ผู้ทรงเป็นผู้มีสิทธิอำนาจเหนือภัยพิบัติทั้งหลาย อย่างไรก็ตาม คนที่ไม่ยอมกลับใจจากบาปเหล่านี้ ยอห์นได้บอกแก่เราให้รู้ความจริงว่าพวกเขาเองเป็นพวกที่บูชาสัตว์ร้ายและเป็นของมัน ซึ่งคนเหล่านี้พระคัมภีร์ได้บอกว่าเขาไม่ได้มีชื่อ อยู่ในหนังสือแห่งชีวิตอยู่แล้ว ดังนั้นการไม่ยอมกลับใจก็เป็นธรรมชาติของเขา วันนี้มนุษย์หลายคน ยอมรับครับว่ามีโลกร้อนมีแผ่นดินไหวมีภัยพิบัติมี พายุร้ายที่ทำลายมากมาย คนรู้ว่านี่เป็นเหมือนวาระสุดท้ายแล้วแต่คนไม่ยอมที่จะกลับใจ ไม่ยอมที่จะเลิกทำบาปและไม่ยอมที่จะเกรงกลัวพระเจ้า สรุปก็คือว่าพระธรรมตอนนี้ พระธรรมของพระเจ้าตอนนี้ได้พูดถึงภัยพิบัติเกี่ยวกับธรรมชาติ ที่ถูกยืนยันว่าจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เพื่อแสดงให้เห็นถึงความยุติธรรมของพระเจ้า แต่เป็นที่น่าเสียดาย แต่เป็นความจริงก็คือว่าคนที่บูชาและเป็นของซาตานยังไงยังไงก็ไม่ไม่มีวันกลับใจ จนกว่า เขาจะเลิกยกย่องซาตานและยอมรับความยิ่งใหญ่ ของพระเจ้าและถวายเกียรติแด่พระองค์เขาจึงมีความต้องการการกลับใจมาหาพระองค์ พี่น้องที่รักครับถ้อยคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้ทำให้เราต้องตั้งคำถามว่า เราเป็นคนของ มารและบูชาซาตานหรือไม่ เราจะรู้ได้ยังไง มารซาตานเป็นผู้ที่ต่อต้านต่อสู้ขัดขืนขัดขวาง ปฏิเสธบิดเบือนพระประสงค์ของพระเจ้าที่ ที่ดีในชีวิตของเราของพวกเราทุกคน ผู้ที่เป็นของ และบูชามารซาตานและสัตว์ร้ายก็จะทำอย่างเดียวกันก็คือต่อต้านต่อสู้ขัดขืนขัดขวางพระประสงค์ของพระเจ้า แม้ว่ารู้ว่าอะไรก็ตามที่พระเจ้าชอบเขาไม่ทำ นี่เป็นพฤติกรรมที่แสดงออก คำถามที่สองที่เราต้องถามก็คือว่า พวกเราเป็นคริสเตียนที่บูชาพระเจ้าหรือบูชามารซาตาน พี่น้องครับทั้งพี่น้องและผมเราทั้งสองฝ่ายต่างมีโอกาสผิดพลาดและทำบาปได้ทั้งสิ้น เราอาจจะมีโอกาสทำบาปได้โดยที่ไม่ได้ตั้งใจทำ คริสเตียนที่เป็นของพระเจ้าและบูชายกย่องพระเจ้าเขาจะมีธรรมชาติของการกลับใจและเชื่อพึ่งในพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เพื่อที่ชำระมลทินของเขาทุกครั้ง ทุกครั้งที่เขาทำบาปโดยไม่ได้ตั้งใจเขาจะรู้สึกเสียใจแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องตามมาทันทีก็คือการกลับใจ หากเราไม่กลับใจ จากสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ในวันนี้ที่ผิดจากพระประสงค์ของพระเจ้าแม้ว่าเราจะได้ชื่อว่าเป็นคริสเตียนก็ตามเราอาจจะเป็นคริสเตียนจอมปลอมซึ่งเป็นคนที่บูชาพระเจ้าภายนอกแต่ข้างในนมัสการซาตานอยู่ก็ได้ คำถามสุดท้ายเพราะอะไร พระเยซูจึงไม่กลับมาตั้งแต่ ชามแรกต้องรอให้ถึงชามหรือขันที่เจ็ดด้วยครับ คำตอบอยู่ตรงนี้ สองเปโตรบทที่สามข้อแปดถึงข้อที่สิบโดยเฉพาะที่ข้อที่เก้าได้บอกความจริงกับเราว่าที่ พระองค์ยังไม่กลับมาไม่ใช่เพราะพระองค์เฉื่อยช้า แต่ พระเจ้าเองไม่ประสงค์ให้ผู้หนึ่งผู้ใดพินาศเลย ทุกชีวิตในโลกใบนี้ที่เป็นมนุษย์พระเจ้าไม่ต้องการให้เขาทั้งหลายพินาศแต่ทรงประสงค์ให้คนทั้งปวงกลับใจ และนี่แหละที่เราเรียกว่าความรักไพบูลย์พระคุณไพศาล ขอพระเจ้าช่วยทั้งพี่น้องและผม ช่วยกัน ในการที่จะนำคนทั้งหลายมาสู่ความจริงให้คนตระหนักรู้ว่าภัยพิบัติของพระเจ้ากำลังมาและอย่าอย่ารอให้ถึงภัยพิบัติอันที่เจ็ด เพราะในภัยพิบัติครั้งที่เจ็ดพระคัมภีร์ได้พูดเอาไว้ว่า เขาเองต้องทุกข์ทรมานมากมาย และตรงนั้นไม่มีไม่ได้มีโอกาสให้ให้คนเหล่านั้นได้กลับใจ ขอพระเจ้าช่วยพี่น้องและผมที่จะตระหนักรู้ในเรื่องนี้ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ พระบิดาเจ้า เราขอบคุณพระองค์ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงยุติธรรม และพระองค์ทรงตอบแทนทุกคนที่ได้รังแก ที่ได้ทำร้ายธรรมิกชนของพระองค์ ในวันสุดท้ายพระองค์จะประทานภัยพิบัติ ให้เกิดขึ้นและภัยพิบัติที่เรากำลังต้องเผชิญ ด้วยกันทุกคนก็คือภัยพิบัติแห่งธรรมชาติ พระองค์เจ้าข้า ขอช่วยพวกเราที่จะเป็นผู้ที่ตระหนักรู้ถึงคุณค่าพระเกียรติความรักของพระองค์ เพื่อที่ความจริงเหล่านั้นจะทำให้เราหันกลับมาจากการกระทำบาปทั้งหลาย และหันมาสู่พระเจ้าผู้ทรงอุดมไปด้วยความรักเมตตา ขอพึ่งพาพระองค์ใน พระโลหิตอันประเสริฐของพระองค์ ได้ทรงโปรดชำระเราให้สะอาด และขอให้เราเองนั้นจะอยู่กับพระองค์ เราจึงกราบทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน